เมื่อเราไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวแล้วผิวหน้าของเราจะเป็นยังไง ผิวจะมีความหมองคล้ำบนใบหน้า ใบหน้าของเราเนี่ยจะมีสิ่งสกปรกเราอาจจะเกิดการอุดตันนะคะ เกิดเป็นสิว สวัสดีค่ะ ทราบไหมคะว่าเมื่อเราไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวแล้วผิวหน้าของเราจะเป็นยังไง วันนี้ออมมี 5 ปัญหานะคะ เมื่อไม่ได้ผลัดเซลล์มาฝากกันค่ะ ลองสังเกตกันดูนะคะ 1 นะคะ ผิวจะมีความหมองคล้ำบนใบหน้าค่ะ 2 นะคะ ใบหน้าของเราเนี่ยจะมีสิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งตกค้าง PM 2.5 นะคะ อยู่บนผิว 3 นะคะ ใบหน้าของเราอาจจะเกิดการอุดตันนะคะ เกิดเป็นสิวมีผดผื่นขึ้นตามมา ข้อ 4 ค่ะ ผิวหน้าแห้ง แล้วก็ดูหยาบกร้านกว่าปกติ อาจจะมีริ้วรอยขึ้นให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ และข้อ 5 ไม่ว่าเราจะทาสกินแคร์นะคะ ที่ดีแค่ไหน แต่เราก็รู้สึกว่าครีมไม่ซึม แล้วก็หน้าเราเนี่ยไม่ได้รับการบำรุงเท่าที่ควรค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้อสังเกตง่าย ๆนะคะ ที่เราจะดูว่า เมื่อไหร่หน้าเราต้องการผลัดเซลล์แล้วนั่นเองค่ะ